อะ มาร้องเพลงอะฝนว่าร้องเพราะนะเพราะว่าเวลาสวดมนต์อะ ลูกเอื้อนหลวงพ่อดีมากเวลาสวดมนต์ใช่ไหมล่ะอะ เอาจริง
มีลูกเพื่อนด้วย นะโม
ป้า ป้าตาสั่งสิบแพ็คแต่สั่งทางแอปเขียวตอบด้วยนะลูกอุ้ยแอปเขียวเหรอครับ
ไอ้เขียวเครื่องเครื่องนู้นเหรอ
เครื่องร้านเหรอ
เดี๋ยวให้เปิดดูห้อง
แอปเขียวพาโต้
แอปเขียวฟาโต้อันนี้รับยังนุ่น
ไม่ปกติป้าตาสั่งของแกจะสั่งจะสั่งผ่านไลน์ตลอด
อ๋อโอเคโอเค หมูแดดเดียวหมูแดดเดียว เธอหากเธอคิดว่าฉันนั้นไม่ดี เอ๊ะ
บอกไปเร็วบอกเร็ววันนี้เหนือกูชอบกันสี่โมง
เสียง ไอเขาเรียกว่าอะไรนะเพลงที่กูร้องเออหุ่นดีแท้
นี่ก็พอตัวไอ้
มึงแบบตรงนี้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
เออ
จริงเท่เท่เพลงที่กูร้องเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะที่กูติด
เพลงอะไรวะ
หัว
เจ้าผู้เดียว
วาด
ว่าทั้งวันเลยวันนี้ไม่เสร็จสักที
วาดทั้งวันเลยเนี่ย เอามาโชว์
ว่า
วาดเอ้ยวาสนา อุ้ยเสียง
เอาไปพี่สอนกระดาษมา
ทำไมวะ
วาดไง มาให้เสร็จสักทีเถอะ นานละ
โอ้ยขนลุกเลย
ร้องเพลงเพราะ
ต้องหัดร้องเพลงกุหลาบ แล้วกำลังดัง กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเว มันหลอก ให้อะไรนะ มันหลอกให้หัก แล้วอายก็โดนเท หัวใจสิเพสิเพ ไม่ได้อะ ศึกมาหน้าสดใสแท้เพราะว่านอนอิ่มครับปกติเวลาไม่ได้บวชอะผมก็นอนประมาณตีสี่ แต่พอบวชปุ๊บผมนอนสี่ทุ่ม กรอบรูปพ่อแม่ พี่ไปที่ส่งไป ส่งไปจันทร์ อะไรนะ ต้องร้องเพลงสาวบางกรวยกำลังมาเออ ร้องว่าอะไรวะ สาวบางกรวยแป๊บหนึ่งคิดก่อน
สาวบางกรวยมันก็จริงๆเฮ้ย
<laughs> ไป ไม่กลับมาเลย บางกรวยเพลงนี้เหรอครับ ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา มัวแต่ร้องเพลงลูกค้าพิมพ์ไรมาไม่อ่านเออผมมีแอดมินนะครับเดี๋ยวแอดมินจะตอบนะ เสียงดีมากเฮ้ยจริงเหรอ ปราณีเหรอเฮ้ยปราณีลืมแล้วมั้ง อะไรนะ ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อ ปราณี เออขอบคุณเออทำไมไม่ส่งดอกกุหลาบกันเลยเนี่ยผมร้องเพลงให้ฟังแล้วไม่มีคนส่งดอกกุหลาบให้ผมเลย ส่งดอกกุหลาบให้ก่อนหนึ่งพัน เร็วเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเร็ว วาดเอ้ย เออ สุดยอดสุดยอด
เอาไหนวะ
วาดเอ้ยวาสนา ส่งดอกกุหลาบให้หน่อยส่งของขวัญให้หน่อยครับส่งของขวัญให้หน่อยหนึ่งพันดอกครับ ไลฟ์วันละนิดวันละหน่อยก็พอแล้วอ่านด้วยมีคนอยากสั่งหมู พี่วันชัยเหรอครับได้เลยครับได้เลย ได้เลยครับแอปฟ้าเลยนะครับแอปฟ้าเลยพี่วันชัยเดี๋ยวนี้หายหน้าหายตาเลยเนาะเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเนาะ เพิ่งเห็นพี่วันชัยเมื่อเช้า
น้องฟ้าสวยอ่ะ
ถ้ามีคนมาบูลลี่เรื่อง ถ้ามีคนมาบูลลี่เรื่องหน้าตาควรทำยังไงครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนมาบูลลี่เรื่องหน้าตาเราเหรอถ้าคุณถ้าคุณใจใจแข็งพอคุณก็บูลลี่กลับไปเลย แฟร์แฟร์ เพราะว่าถ้าเขาบูลลี่เรามาเราก็บูลลี่กลับไปเลย จะได้รู้ว่าเรารู้สึกยังไงเขาก็จะได้รู้สึกอย่างนั้นแหละแต่ถ้าสมมุติว่าไม่อยากตอบโต้เราก็อยู่เฉยๆครับก็ไม่ต้องเห่าสมมุติว่าเขาเห่ามาเราก็ไม่ต้องเห่าไปเพื่อแสดงให้เขารู้ว่าเราก็แบบ เป็นหมาเหมือนกัน <laughs> เนาะแต่ทุกแต่ก่อนอะฟอร์ดไม่แต่ก่อนอะฟอร์ดรู้สึกว่าฟอร์ดถ้าคนด่ามาฟอร์ดจะไม่ด่ากลับนะแต่พี่แพรรี่บอกว่าถ้าเรายอมอะ ถ้าเราไปยอมมากอะมันก็จะ เราก็จะโดนหนักมากเหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนที่ยอมยอมคนมากเราก็จะเหนื่อยตัวเองอะเข้าใจไหมเออ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา พร้อมไฟแล้วเราก็จัดเลยครับ แต่ก่อนผมเป็นเด็กดีมากจริงทุกวันนี้ก็เป็นเด็กดีครับแต่ว่าอะไรที่แบบสามารถ ทวงความยุติธรรมเราคืนได้เราก็ต้องทำใครสั่ง
ไปสั่ง
ตาแหลมบอก วาดเอ๋ยวาสนา น้องฟอร์ดแม่โรนีคุยเรื่องอืมอืมแล้วยังยังเลยครับยังเลย แต่ว่าต้องไปศึกษาครับผมกำลังปรึกษาพี่แพรรี่อยู่ครับต้องพี่ครับขาตั้งครับ ร้องปานนี้ให้ฟังหน่อยค่ะอ่ะส่งของขวัญให้ก่อน ส่งของขวัญให้ก่อนเดี๋ยวจะร้องให้ฟังเลยหนึ่งพันอ่ะส่งมาก่อนดอกกุหลาบหนึ่งพัน กุหลาบละเด้อ พอแล้วหักไปช้ำไป สั่งข้าวบ่
กินข้าว
เออเอาเลยว่าจะพากินหมูหน่อยเพราะว่าพี่วันนี้พี่เอ่อข้างบ้านเพื่อนบ้านนะครับเขาเอาผักให้น่ารักมาก เอาผักให้เรามาไว้ทำเมี่ยงกินเมี่ยงหมูแดดเดียวอืม ยอด
ยังไม่ได้ซื้อตั้งแต่เช้า
พรากรักอะไรอ่ะ พรากรักครูเต้ยคืออะไรวะชื่อเพลงเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่ค่อยได้ฟังกูเลยอะ
เฮ้ย มันจบไว้
ฮะ
มันจบไว้
ศึกมายิ่งหล่อค่ะอุ้ยสิวขึ้นเต็มเลย แล้วเมื่อไรจะบอกตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการ ใช้กับคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอเป็นใคร เสื้อพรุ่งนี้ครับเสื้อพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่เจ็ดใช่ปะ
ใช่ปะ
เร็วอ่ะเร็วมากเลยอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันข้าวยังไม่
พรุ่งนี้วันที่แปด
ฮะ
พรุ่งนี้วันที่เจ็ดพรุ่งนี้วันที่เจ็ด
ยัง
โอเค ใครยังไม่สั่งหมูสั่งหมูเลยสั่งหมูเลยกดเลยกดเลยกด
ไม่เอาเลย เดี๋ยว
กดหมูเลยครับ พี่เพรรี่เขาขายทุเรียนดีมากเลยเนาะถ้าฟอร์ดไปขายฟอร์ดจะมีคน เอฟ ไหมเนี่ย ต้องช่วยกันนะทุกคนต้องช่วยกันนะ น่ารักแท้ทิศขอบคุณครับพี่นาดา เอาปรึกษาได้เลยเหรอครับ จริงเหรอครับพี่จริงเหรอครับแม่แม่ทำภาษีบุคคล แบบแบบ อ๋อผมผมติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ เดี๋ยวผมกดติดตามกลับไปเลย เดี๋ยวผมจะปรึกษาครับเพราะว่าเหมือนมันมันมีส่งมาแล้ว วันนี้นั่งดู ขายอย่างมันเฮ้ยเมื่อเช้าเหรอ เมื่อเช้าเหรอครับ โสดไหมคะหยอกหยอกโอ้โห กล้าถามเนาะ โสดอะไรเหรอมีผัวแล้ว ชื่อแพรรี่ ทุเรียนพี่แพรรี่ของเขาดีเอ้ยเอาหมูแต่เดี๋ยวผมก็ดีนะ คนขายก็ดีเออ อ่าส่งของขวัญมาก่อนอย่าให้มันหยุดสิทุกคน อย่าให้ของขวัญมันหยุดตรงนี้สิ ให้มันครบหนึ่งพันก่อน ทิศลืมบัตรบัตรอะไรครับอ๋อเฮ้ยทำไมนะเจี๊ยบรู้ล่ะ ใช่วันนี้ผมว่าจะไปธนาคารลืมเลย ลืมบัตรปอ อยากสั่งหมูค่ะแต่อยู่ไกล <laughs> สั่งทางแอปฟ้าได้นะครับสั่งทางแอปฟ้าได้นะครับ เอฟทุเรียนไปแล้วไม่มีตังค์ซื้อหมูเลย เฉยใจอ่ะ หมูเรามันไม่น่ากินเหรอ ปรึกษาบัญชีฟรีนะคะเปิดสำนักงานอยู่จริงเหรอครับได้จริงๆใช่ไหมปรึกษาได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมแคปแคปไว้ก่อน ว่าเดี๋ยวผมจะทักไป ไปปรึกษาแล้วกัน โอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมปรึกษานะเดี๋ยวผมทักไปปรึกษานะมีค่าใช้จ่ายไหม <laughs> มีค่าใช้จ่ายไหมครับ งอนเก่งเอ้ยสวัสดีครับพี่โด ส่งของขวัญมาเลย พี่โดก็ไม่มางานบวชนะพี่โดอ่ะ เออส่งของขวัญมาเลยพี่โดพี่โดโดเนี่ยหายหน้าหายตาเลยนะ กุมารบอกเอ้ย แต่งวันไหนบอกพี่ด้วยเอ้ย สวัสดีครับพี่บอส พี่บอสสวัสดีครับ ของแม่ไม่มีครับโอเคครับได้เลย ไอไอไอท่านฟอร์ดซอยใครครับฮ่าฮ่า ฮะอะไรนะโอ้ยขอบคุณสลัดดอกกุหลาบนะครับพี่ พี่ปลาปอปลาครับผม แม่ทำจริงโอเค ครับได้เลยเดี๋ยวผมทักไปปรึกษานะครับ วาดเอ้ย วาสนา ตาเลยต้องส่งของขวัญมาตอนนี้เลยครับพี่โด ครับผมครับผมครับ น่ารักมาก ให้ครบสี่สิบอัน เข้าร่วมทีมของฉัน เอ้ยวาสนา ภายในสิบห้านาทีครับเอาให้ครบเลย เอ้ยแต่ทรงนี้ก็เท่อีกแบบนะถ้าพูดถึงมันก็เท่ดี สวัสดีครับทิศเออสวัสดีครับพี่ไอไอรอนไอรอน ไอรอน กาแฟน่าจะเหงานะเออคิดถึงเนาะ สวัสดีครับทิศฟอร์ดติดตามทุกช่องทางขอบคุณมากครับ วันนี้วันอะไรวันอังคารนี้
ใช่
วันสิบสิบ วันเมล ไม่มีเหรอจริงเหรอทุกคนรู้ได้ยังไง
เฮ้ย
ไม่มี จริงเหรอทำไมทำไมรู้ล่ะ แกร้ายจะตายพี่แพรรี่อะ ขายแต่ของ
อันนี้มึงเรียนกี่วิ
อืมใช่เหรอเข้าข้างกันหรือเปล่า ไม่มีเลยตามตลอดจริงเหรอครับ
แกได้กี่
ทุกคนเหลืออีกเหลืออีกสิบห้า
ประมาณนี้
เหลือยี่สิบห้าเหลืออีกสิบห้าครับเหลืออีกสิบห้าส่งให้หน่อยครับ
เวลาเหลือเยอะแกอย่าพยายามมองนาฬิกาแค่คิดอย่างอื่นอ่ะ
เดี๋ยวอ่านก่อน
เวลามันเหลือเวลาเยอะแกอย่าพยายามมองนาฬิกาคิดอย่างอื่นอ่ะ แม่งแป๊บเดียวถึง
หาเรื่องแฟนไม่ได้หา
ถ้าไม่มองนาฬิกาโอ้โหเหนื่อย
ทุกคนส่งอันนี้ให้ผมหน่อยมันเป็นเป้าหมายเนี่ยเหลือเก้านาทีเอง ไอหัวใจเนี่ยที่มันขึ้นตรงหัวผมเนี่ย
ไถนาดิ
ขายทุเรียนทุกวันค่ะจริงเหรอครับ
นาละสามสิบนาที
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ทำไปได้ไงวะไอ้เหี้ยรถกลัวจะว่ารถพ่อพัง
ไม่มีแกขายแต่ทุเรียนเออดีเลย จริงหรือเปล่า เหลืออีกสิบเอ็ดครับ ขอหัวใจตรงนี้อะครับเอ้ยขอบคุณครับพี่วันชัยน่ารักมาก หัวใจข้างบนเนี่ยครับ ที่ผมปักหมุดอยู่เนี่ย ผมขอสักอีกสิบอันได้ไหมครับ
วันนี้ไปถ่ายราชาร้าน
มันอัน มันอันละเหรียญหรือเปล่า
จบจบ
อืม เกือบครบ challenge แล้วครับ นี่นี่เกือบแล้วเกือบแล้ว
ว่าเอ้ยว่าชนะ
<laughs> วาดเอ๋ยวาสนา ได้แค่นี้แหละ แล้วกูก็จำเนื้อเพลงต่อไม่ได้ละ คนก็ปั่นจัง เออ พี่ไอรี่บอกของขาดเป็นเดือนแล้ว โอ้ จริงเหรอ แถวบ้านบวชน้อยวันเหรอคะ นึกว่าบวชหนึ่งพรรษา จริงๆอ่ะผมจะบวชหนึ่งพรรษาแหละ แต่ว่าวันมันไม่ได้ค่ะ หมายถึงว่าผมก็ต้องมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะใช่ไหม มันก็ต้อง ถ้าผมบวชสามเดือนเนี่ย อู้ผมก็ขาดรายได้ไปเยอะเลยนะ ผมก็เลยแบบบอกแม่ว่า ยี่สิบวันอ่ะกำลังโอเค ประมาณนั้น ประมาณประมาณยี่สิบวันโอเค ใช้ช่องนี้ตลอดไหมครับ ช่องนี้ผมจะไว้ไลฟ์สดครับ แต่ว่าอีกช่องเนี่ยผมจะไว้ลงคลิป อืม เป็นสองช่อง มีแค่สองช่องครับ แต่ว่าผมต้องสร้างช่องไว้หนึ่งหนึ่งช่อง ต้องสร้างเพิ่มไว้หนึ่งช่อง เพราะว่าถ้ามันช่องนี้ปลิวอ่ะ ผมจะเก็บไว้ไลฟ์ แต่ช่องนั้นอ่ะไม่ได้เก็บอะไรแล้วครับ มันไลฟ์ไม่ได้ มันต้องรออีกห้าปี ถึงจะไลฟ์ได้
ไอ้ยังเจ้าไม่ชัวร์นั่น
ไปหาวันที่แปดครับ ไปหาพี่เบลลี่วันที่แปด ถ้าถ้าช่องเนี้ยมันปลิวปุ๊บ ผมก็ไม่มีช่องทางในการไลฟ์ไปละ อืม ฝากติดตามด้วยนะครับ เราพูดกับพี่เกม